สวัสดีครับนักศึกษา ในหน่วยนี้หน่วยที่ สิบสาม นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีการศึกษากับการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ โดยผมอาจารย์วชิระพรหมวงศ์เป็นผู้บรรยายนะครับ หน่วยที่ สิบสาม เนี่ยจะประกอบไปด้วยเรื่องสองเรื่องหลัก ก็คือสามัญทัศน์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กับการจัดการศึกษานะครับ แล้วก็การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์โดยใช้หลักการ Post Care นะครับ สิ่งที่นักศึกษาจะต้องได้รับจากการเรียนหน่วยที่ สิบสาม หรือผลลัพธ์การเรียนรู้นะครับ learning outcome เนี่ยก็คือนักศึกษาจะต้องสามารถอธิบายเกี่ยวกับความหมาย ความสำคัญ และรูปแบบของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้อย่างถูกต้องนะครับ สามารถอธิบายเกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กับการจัดการศึกษาโดยยึดหลัก Post Care ในรูปแบบด้วยการพัฒนาตนเอง ด้วยการศึกษาเล่าเรียนและด้วยการฝึกอบรมได้อย่างถูกต้องนะครับ ถ้านักศึกษาสามารถตอบ learning outcome หรือวัตถุประสงค์การเรียนได้เนี่ยนักศึกษาก็จะสามารถทำข้อสอบได้นะครับ เรามาดูเรื่องแรกนะครับ สามัญทัศน์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กับการจัดการศึกษาเนี่ยประกอบไปด้วยความหมายและความสำคัญของการจัดการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กับการจัดการศึกษานะครับ แล้วก็รูปแบบของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กับการจัดการศึกษาครับ ในเรื่องแรกเนี่ยนักศึกษาก็จะผ่านหัวข้อนี้ไปได้นะครับ เรามาดูความหมายของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์คืออะไร ความหมายของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเป็นระบบการวิเคราะห์ความต้องการขององค์กรนะครับ การกำหนดจุดมุ่งหมายกำหนดวิธีการและทางเลือก และการวางแผนในการจัดหาบุคลากร การเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์จัดสรรให้ตรงกับความต้องการของงานการทำนุบำรุงขวัญและกำลังใจสวัสดิการและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อปรับปรุงให้บุคลากรมีความรู้และประสบการณ์เท่าทันกับสภาพสังคมและวิทยาการที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อันนี้ก็คือความหมายของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ หรือสรุปง่ายๆก็คือเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากร การพัฒนาความสามารถของบุคลากรในองค์กรที่เรามีอยู่นะครับ การให้รางวัล การดูแลด้านความมั่นคงนะครับ แล้วการฝึกอบรม การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เออกระบวนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยยังส่งเสริมให้ให้บุคลากรในองค์กรเนี่ยมีความรู้ความสามารถและมีทักษะในการปฏิบัติงานนะครับ โดยการนำการจัดการศึกษานะครับ เข้ามาเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยให้การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมีประสิทธิภาพและก็ดียิ่งขึ้น โดยวิธีการพัฒนานะครับ จะสามารถทำได้ดังนี้ก็คือวิธีก็คือการพัฒนาด้วยตนเอง บุคลากรพัฒนาความรู้ความสามารถทักษะด้วยตนเองนะครับ แบบที่สองก็คือวิธีการศึกษาเล่าเรียนนะครับ ก็คือบุคลากรในองค์กรเนี่ยไปศึกษาเล่าเรียน ซึ่งจะมีทั้งในระบบโรงเรียนนอกระบบโรงเรียนแล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ แล้วก็แบบที่สามก็คือการฝึกอบรมนะครับ การฝึกอบรมก็จะใช้พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในระยะสั้นนะครับ และมุ่งเน้นในเรื่องที่องค์กรต้องการให้บุคลากรที่ไปฝึกอบรมนั้นมีความเชี่ยวชาญและก็ทักษะที่เพิ่มขึ้นนะครับ ความสำคัญล่ะ ความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กับการจัดการศึกษาเนี่ยก็คือหนึ่งทำให้ได้บุคลากรที่มีคุณภาพนะครับ ก็คือแล้วก็สองเมื่อได้บุคลากรที่มีคุณภาพแล้วก็จะส่งผลให้องค์กรมีคุณภาพเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันที่สามก็คือทำให้ได้สภาพแวดล้อมในองค์กรที่มีความเหมาะสม เมื่อบุคลากรพัฒนาขึ้นองค์กรมีคุณภาพมากขึ้น สภาพแวดล้อมมันก็จะดีขึ้นมาเองตามโดยตามลำดับนะครับ อันที่สี่ได้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการวัดความรู้และทักษะ อันที่ห้าก็คือทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายและงบประมาณขององค์กรเมื่อบุคลากรเก่งขึ้น การดำเนินงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ค่าใช้จ่ายก็จะลดลงเป็นไปตามกระบวนการของมันเลยนะครับ รูปแบบของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กับการจัดการศึกษาเนี่ยมีด้วยกันสามรูปแบบนะครับ ก็คือรูปแบบแรกก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการพัฒนาตนเองนะครับ รูปแบบที่สองก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการศึกษาเล่าเรียน รูปแบบที่สามก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการฝึกอบรม เรามาดูรูปแบบแรกกันนะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการพัฒนาตนเองนะครับ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการพัฒนาตนเองคืออะไร การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการพัฒนาตนเองเนี่ยก็คือการพัฒนาบุคคลให้เป็นผู้ที่มีผู้ที่มีความสามารถนะครับ เรียนรู้ด้วยตนเอง ปรับปรุงตนเอง ทั้งด้านประสิทธิประสิทธิภาพในการทำงาน ด้านปัญญาและด้านคุณธรรมด้วยนะครับ ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวแต่ไร้จริยธรรมนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตนเองให้เหมาะสมเพื่อตอบสนองต่อความต้องการและเป้าหมายของตนเองและองค์กรนะครับ โดยบุคคลสามารถพัฒนาตนเองโดยใช้วิธีการใช้สื่อการเรียนต่างๆ หรือใช้วิธีการเรียนการสอนนะครับ มีสองแนวทางก็คือใช้สื่อในการพัฒนาตนเอง แล้วก็สองใช้วิธีการก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการศึกษาเล่าเรียนกับการจัดการศึกษานะครับ
ในการพัฒนาตนเองนะครับ
การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยมันจะมีด้วยกันสามแบบใหญ่ๆก็คือการศึกษาเล่าเรียนในระบบโรงเรียน การศึกษานอกระบบโรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ รูปแบบการศึกษาในระบบโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่อาศัยครูเป็นแหล่งวิชาการหรือครูเป็นศูนย์กลางนะครับและมีการดำเนินการตามแนวทางของหลักสูตรที่ได้กำหนดไว้ทั้งในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาอาชีวะและอุดมศึกษานะครับ ก็จะเป็นรูปแบบที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันก็คือเข้าไปเรียนในสถาบันต่างๆ ในส่วนของรูปแบบการศึกษาเล่าเรียนนอกระบบโรงเรียนนะครับจะเป็นการศึกษาสำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนในระบบโรงเรียนนะครับได้มีโอกาสได้รับความรู้พื้นฐานเพื่อพัฒนาตนเองในด้านต่างๆนะครับให้ทัดเทียมหรือใกล้เคียงกับผู้ที่ศึกษาในระบบโรงเรียนนะครับก็อย่างเช่นพวกระบบกศนเอ่ย พวกนี้ก็จะจัดอยู่ใน การศึกษานอกระบบโรงเรียนนะครับเป็นการศึกษาของผู้ใหญ่ ซึ่งผู้เรียนเนี่ยจะต้องมุ่งเน้นที่แสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะครับเรียนรู้ด้วยตนเองหรือ self directing นะครับ แล้วก็รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการศึกษาตามอัธยาศัยรูปแบบนี้สำคัญมากในปัจจุบันนะครับการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับโดยที่การศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ตามวิถีชีวิต ที่เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงการทำงานจากครอบครัวหรือแหล่งความรู้ต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะความบันเทิงและคุณภาพชีวิตนะครับการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยจะเน้นที่ ใช้ประสบการณ์จริงและจะต้องศึกษาและจะต้องมีความบันเทิงด้วยนะครับเราจะต้องชอบในเรื่องที่เราศึกษาการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยจะไม่มีหลักสูตรไม่มีเวลาเรียนที่แน่นอนลักษณะการเรียนจะเป็นการเรียนเพื่อความรู้และเพื่อนันทนาการนะครับเราจะเพลิดเพลินไปกับมันเมื่อเราเกิดความสุขในการศึกษาเราก็จะสามารถบรรลุผลได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในรูปแบบที่สามนะครับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการฝึกอบรมนะครับจะเป็น จะเป็นการที่บุคคลเนี่ยได้รับการพัฒนาด้วยกระบวนการที่เป็นระบบให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทักษะและได้รับความรู้เพิ่มพูนจนเป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานในเรื่องที่เข้ารับการอบรมนะครับ การฝึกอบรมเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษานะครับจะเป็นมุ่งเน้นในระยะสั้นแล้วก็มุ่งเน้นเฉพาะเรื่องนะครับไม่เหมือนกับ การศึกษาในระบบโรงเรียนซึ่งจะใช้ระยะเวลานาน แล้วก็มีหลายๆเรื่องด้วยกัน เอ่อรูปแบบที่สามเนี่ยการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการฝึกอบรมเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นห้ากรณีนะครับตามความจำเป็นในการฝึกอบรมกรณีแรกก็คือการฝึกอบรมก่อนทำงานนะครับ การอบรมปฐมนิเทศก็คือตั้งแต่ตอนที่เราเข้างานมาใหม่ๆนะครับ แล้วก็การฝึกอบรมก่อนเข้าทำงานนะครับ รูปแบบที่สี่การฝึกอบรมระหว่างปฏิบัติการหรือประจำการก็คือในขณะที่เราทำงานแล้วแล้วก็ห้าการฝึกอบรมเฉพาะเรื่องเฉพาะสาขาวิชาชีพเพื่อให้เรามี ความสามารถเฉพาะด้านมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปก็เป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กับการจัดการศึกษาโดยใช้ Post Care นะครับ Post Care อย่างที่กล่าวมาทุกหน่วยเลยก็จะประกอบด้วย แปด องค์ประกอบนะครับ เรามาดูกันว่ามีหัวข้อใดบ้าง ก็จะมีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วย การพัฒนาตนเองโดยใช้หลัก Post Care การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการศึกษาเล่าเรียนโดยใช้หลัก Post Care การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการฝึกอบรมโดยใช้หลัก Post Care อีกครับ ทีนี้การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการพัฒนาตนเองเนี่ยโดย ใช้หลัก Post Care ก็จะหมายถึงเป็นวิธีการเรียนรู้ที่บุคคลส่งเสริมให้ตนเองมีความรู้และทักษะเพิ่มโตเพิ่มเติมด้วยตนเองนะครับ ตลอดจนได้รับการพัฒนาให้มีพฤติกรรมที่เหมาะสม สามารถปรับปรุงและเพิ่มพูนศักยภาพของตนเองให้มีคุณภาพในด้านการเรียน สามารถปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายและดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการพัฒนาตนเองเนี่ยโดยใช้หลัก Post Care นะครับ ก็คือจะช่วยให้บุคคลมีระบบในการพัฒนาตนเอง ช่วยให้บุคคลมีพฤติกรรมที่เหมาะสมกับการพัฒนาตนเองนะครับ ช่วยให้บุคคลมีวิธีการเรียนรู้และเทคนิคการพัฒนาตนเองที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยให้บุคคลมีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยให้บุคคลมีความสามารถในการจัดการที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ การพัฒนาตนเองนะครับ โดยยึดหลัก Post Care ก็จะมีด้วยกันสองรูปแบบนะครับ ก็คือใช้สื่อในการพัฒนาตนเอง แล้วก็รูปแบบที่สองคือใช้วิธีการในการพัฒนาตนเอง การใช้สื่อในการพัฒนาตนเองเนี่ยควรเป็นสื่อที่มีความเหมาะสมใช้งานง่ายสะดวก ไม่ซับซ้อนนะครับ และถ้าจะให้ดีก็ควรจะประหยัด กับผู้เรียนหรือผู้พัฒนาตนเองด้วยนะครับ สื่อที่นิยมใช้กันก็ได้แก่สื่อสิ่งพิมพ์ก็คือหนังสือเอกสารตำราเรียนทั่วไป สื่อโสตทัศน์ก็ได้แก่สื่อภาพและเสียงรายการทีวีรายการโทรทัศน์รายการวีดิทัศน์ต่างๆนะครับ สื่อคอมพิวเตอร์ก็ได้แก่ พวก โปรแกรมต่างๆนะครับ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนรวมถึงพวกเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยครับ สื่อสังคมนะครับ ก็ได้แก่พวก Facebook YouTube Wikipedia อะไรต่างๆ ที่สามารถแลกเปลี่ยนความรู้กับกลุ่มอย่างกลุ่มผู้ใช้ใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ในรูปแบบที่สองการพัฒนาตนเองรูปแบบที่สองนะครับ ก็คือใช้วิธีการในการพัฒนาตนเอง เป็นเทคนิควิธีการที่เน้นให้ได้ปฏิบัติหรือลงมือกระทำกับกิจการที่ กับกิจกรรมที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับ ก็คือศึกษาจากแหล่งความรู้นะครับ ศึกษาจากการศึกษานอกสถานที่ด้วยตนเอง แล้วก็ศึกษาจากการฝึกอบรมด้วยตนเองนะครับ ขั้นตอนของการพัฒนาด้วยตนเองเนี่ยโดยยึดหลัก post care เนี่ยก็จะมีด้วยกันแปดขั้นนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือ องค์ประกอบของ post care ทั่วไปนะครับ ก็จะมีด้วยกันขั้นแรกก็คือการวางแผน pre-planning ขั้นที่สองก็คือการจัดองค์กร organizing ขั้นที่สามการจัดบุคลากร S staffing ขั้นที่สี่การกำกับดูแล D directing ขั้นที่ห้าการสื่อสารความร่วมมือและประสานงาน C communicating C collaborating แล้วก็ C coordinating นะครับ และขั้นที่หกการจัดสรรทรัพยากรตัว A allocating of resources นะครับ ขั้นที่เจ็ดการรายงานผล R reporting แล้วก็ขั้นที่แปดการประเมินผล E evaluating นะครับ ทีนี้เรามาดูการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการศึกษาเล่าเรียนนะครับ กับการจัดการศึกษาโดยใช้ post care นะครับ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการศึกษาเล่าเรียนก็จะหมายถึงเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้รับความรู้จากการศึกษาเล่าเรียนโดยการเข้ารับการศึกษา ทั้งในระบบโรงเรียน ระบบ การศึกษานอกระบบโรงเรียน และการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ความสำคัญล่ะ ความสำคัญความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการศึกษาเล่าเรียนนะครับ การศึกษาเล่าเรียนเนี่ยช่วยให้ผู้เรียนมีจิตใจอันดีงาม มีจิตสำนึกและคุณธรรมนะครับ ยุคนี้จะเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราจะต้องมีการพัฒนาจิตใจด้วย เราจะต้องเก่งและมีคุณธรรมด้วยนะครับ การศึกษาเล่าเรียนช่วยให้ผู้เรียนมีความรู้และเป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับ การศึกษาเล่าเรียนช่วยให้เป็นทรัพยากรบุคลากรที่มีศักยภาพนะครับ การศึกษาเล่าเรียนช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระบวนการลูกโซ่เมื่อตัวเราเข้าไปศึกษาเราก็จะเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ส่งผลให้องค์กรดีขึ้นทุกๆอย่างมันก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้น วิธีการ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการศึกษาเล่าเรียนก็จะมีวิธีการสามวิธีนะครับ ก็คือวิธีการ การศึกษาในระบบโรงเรียน วิธีการศึกษานอกระบบโรงเรียน แล้วก็วิธีการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ วิธีการศึกษาในระบบโรงเรียนเนี่ยมีด้วยกันสองแบบนะครับ ก็คือยึดครูเป็นศูนย์กลาง นะครับ แล้วก็แบบที่สองก็คือยึดตัวผู้เรียนเนี่ยหรือตัวผู้เข้าพัฒนาเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับ สื่อการสอนที่ใช้ใน ในการพัฒนาตนเองในระบบโรงเรียนเนี่ยก็จะมีด้วยกัน หลากหลายนะครับ ก็คือสื่อสิ่งพิมพ์ก็ได้แก่ตำราเอกสารหนังสือ สื่อวัสดุ สื่ออุปกรณ์ สื่อวิธีการ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อสังคมนะครับ สามารถนำมาใช้ในระบบโรงเรียนได้นะครับ ในในส่วนต่อไปก็คือวิธีการศึกษาเล่าเรียนสำหรับการศึกษานอกระบบ โรงเรียนนะครับการศึกษานอกระบบโรงเรียนเนี่ยจะมุ่งเน้นที่หนึ่งต้องเรียนด้วยตนเองนะครับ แล้วก็สองการเรียนโดยวิธีการพบกลุ่มอาจจะพบกลุ่มเป็นบางช่วงเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็สามการเรียนแบบทางไกลนะครับก็เหมือนกับที่เราเรียนที่มสธ.นะครับก็คือมุ่งที่ผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับการเรียนแบบชั้นเรียนการเรียนตามอัธยาศัยการเรียนตามอัธยาศัยเนี่ยก็อาจจะอยู่ในหมวด นอกระบบโรงเรียนด้วยนะครับ การเรียนจากการทำโครงงานและการเรียนรู้รูปแบบอื่นๆแต่จะมุ่งเน้นที่เรียนด้วยตนเองนะครับหรือ self directing learning นะครับ สื่อการสอนที่ใช้ในการพัฒนาตนเองนอกระบบโรงเรียนนะครับก็จะมีด้วยการสื่อสิ่งพิมพ์แต่สื่ออิเล็กทรอนิกส์สื่อพื้นบ้านและสื่อภูมิปัญญาท้องถิ่นอันนี้เป็นสื่อที่ผมเห็นว่าสำคัญมากก็คือวิธี ความรู้พื้นบ้านแล้วก็ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยที่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกันนะครับ แล้วก็สื่อวิธีการนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพัฒนาตนเองนอกระบบโรงเรียนผมอยากให้เราไปพัฒนาในเรื่องความรู้พื้นบ้านแล้วก็ผู้ความรู้ท้องถิ่นนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลย ในส่วนวิธีการพัฒนาตนเองด้วยการศึกษาเล่าเรียนรูปแบบที่สามนะครับก็คือการศึกษาตามอัธยาศัยมันคืออะไรล่ะการศึกษาตามอัธยาศัยนี่ก็คือการศึกษาที่เกิดขึ้นตามวิถีชีวิตที่เรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะครับจากการทำงานจากครอบครัวชุมชนหรือแหล่งความรู้ต่างๆเพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะความบันเทิงและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยจะไม่มีช่วงเวลากำหนดไม่มีหลักสูตรไม่มีอะไรเลย ส่วนใหญ่ผู้เรียนเนี่ยจะต้องมีความชอบหรือในเรื่องนั้นๆอยู่แล้วแล้วผู้เรียนก็จะพัฒนาตนเองไปตามความชอบแล้วก็ทำเป็นกิจกรรมนันทนาการนะครับ ลักษณะที่สำคัญของการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างที่ผมเกริ่นนำนะครับก็คือไม่มีหลักสูตรไม่มีเวลาเรียนที่แน่นอนไม่จำกัดอายุนะครับจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถเรียนได้ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนไม่มีสถานที่ในการสอนที่แน่นอนเราสามารถเรียนที่ไหนก็ได้เราอยากเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับลักษณะการเรียนส่วนใหญ่เป็นการเรียนเพื่อเพิ่มความรู้และนันทนาการนะครับก็คือเรียนไปแล้วก็เพลิดเพลินไปด้วยในสิ่งที่เราชอบนะครับ ไม่มีการจำกัดระยะเวลาเรียนสามารถเรียนได้ตลอดเวลานะครับและก็ที่สำคัญคือเกิดทุกช่วงในชีวิตของเรานะครับ สื่อสำหรับการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยมันไม่ฟิกตายตัวนะครับเราสามารถเลือกสื่อแล้วก็ได้ที่เหมาะกับเราที่เราคิดว่าสะดวก ถนัดและเราถนัดและที่สำคัญคือประหยัดเข้าถึงง่ายนะครับ นะครับ ก็คือในนี้ก็สามารถเลือกสื่อได้หลากหลาย โดยไม่มีข้อจำกัดนะครับ สื่อที่เหมาะสมสำหรับการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยต้องสามารถกระตุ้นให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในการเรียนและความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ เช่นวัยหนุ่มก็อาจถนัดใช้พวกอุปกรณ์เทคโนโลยีก็สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ส่วนถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ถนัดในสื่ออิเล็กทรอนิกส์สื่อพวกนี้มากก็อาจจะใช้สื่อสิ่งพิมพ์ ซึ่งเป็นตำราเอกสารอ่านปกติทั่วไปธรรมดาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ ขั้นตอนของ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการศึกษาเล่าเรียนนะครับ โดยยึดหลัก Post-Care เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแปดขั้นตอนเหมือนเดิม แปด องค์ประกอบ ครูถึงบอกให้นักศึกษาจำ องค์ประกอบของ Post-Care ให้ได้ก็จะสามารถประยุกต์ใช้กับวิชานี้ได้เกือบทุกหน่วยเลยนะครับ เจ็ดขอบข่ายกับ Post-Care เนี่ยที่มี แปด องค์ประกอบเนี่ยจะสำคัญต่อ คนที่เรียนเทคโนโลยีการศึกษามากนะครับครูอยากให้จำได้ทั้ง เจ็ด ขอบข่าย แล้วก็ แปด องค์ประกอบของ Post-Care ก็คือทั่วไปก็คือการวางแผน P planning การจัดองค์กร O organizing การจัดบุคลากร S staffing การกำกับดูแล D directing การสื่อสารความร่วมมือและการประสานงานก็คือตัว C นะครับ การจัดสรรทรัพยากร A allocating of resources นะครับ การรายงาน R reporting การประเมิน E evaluating ถ้านักศึกษาจำไม่ได้นะครับ นักศึกษารับชมรายการเนี่ย ของชุดวิชานี้แทบทุกหน่วยก็จะมีเกี่ยวกับ post care นักศึกษาฟังไปเรื่อยๆ มันก็จะเข้าไปใน ในความจำของนักศึกษาเองนะครับ ทีนี้เรามาดูการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการฝึกอบรมโดยใช้หลัก post care นะครับ ความหมายของมันคืออะไรล่ะ ก็เป็นการพัฒนาบุคลากรให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะในการปฏิบัติงาน รวมทั้งเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนแปลง ทัศนคติและพฤติกรรมในการทำงาน ในทางที่ดีขึ้นนะครับ ด้วยกระบวนการที่เป็นระบบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งภายในระยะเวลาสั้นๆที่เรากำหนด การฝึกอบรมเนี่ยจะมุ่งเน้นที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ และใช้ ระยะเวลาน้อย น้อยกว่าพวกการศึกษาในโรงเรียน การศึกษานอกเอ้ยการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบ แล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ การฝึกอบรมต้องมีการจำกัดเวลานะครับ ความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการฝึกอบรมนะครับ ก็แน่นอนช่วยให้บุคลากรมีคุณภาพเพิ่มขึ้น การฝึกอบรมช่วยลดความผิดพลาดในการทำงานนะครับ ช่วยให้บุคลากรมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ ช่วยให้มีความรู้ใหม่ๆในองค์กรนะครับ ขั้นตอนของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการฝึกอบรมเนี่ยก็จะมีด้วยกันหกขั้นนะครับ ก็คือองค์กรจะต้องวิเคราะห์ความต้องการในการฝึกอบรม ว่าองค์กรมีจุดอ่อนด้านไหน และก็ต้องการส่งให้บุคลากรหรือพนักงานในองค์กรเนี่ยไปฝึกอบรมเรื่องใดโดยมุ่งเน้นเฉพาะเรื่องนะครับ แล้วก็ ขั้นที่สองก็คือกำหนดวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมเมื่อได้ เมื่อเรารู้ความต้องการแล้วจุดอ่อนขององค์กรเราแล้วเราก็ต้องกำหนดวัตถุประสงค์นะครับว่าจะให้บุคลากรไปฝึกอบรมแล้วบุคลากรต้องได้วัตถุประสงค์อะไรกับ ต้องได้วัตถุประสงค์อะไรกลับมาบุคลากรต้องสามารถปฏิบัติอะไรได้บ้างนะครับ ขั้นที่สามก็คือคัดเลือกและออกแบบการฝึกอบรมนะครับขั้นที่สี่ก็คือสร้างเกณฑ์สำหรับการประเมินผล และก็ขั้นที่ห้าก็คือดำเนินการฝึกอบรม ขั้นที่หกประเมินผลการฝึกอบรมนะครับ รูปแบบของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และการฝึกอบรมเนี่ยอาจจะแบ่งด้วยกันได้เป็นหกรูปแบบนะครับก็คือการฝึกอบรมก่อนการทำงาน การอบรมตอนปฐมนิเทศการฝึกอบรมก่อนเข้าทำงาน การฝึกอบรมระหว่างปฏิบัติการหรือประจำการก็คือ การฝึกอบรมในช่วงปฏิบัติงานเลยแล้วก็การฝึกอบรมเฉพาะเรื่องเฉพาะสาขาวิชาเพื่อให้บุคลากรมีทักษะที่มุ่งเน้น เฉพาะด้านนะครับแล้วก็ข้อหกการฝึกอบรมพิเศษนะครับ ในส่วนของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการฝึกอบรมกับ Post Care ก็จะมีขั้นตอนด้วยกันแปดขั้นตอนก็คือแปดองค์ประกอบของ Post Care เลยนะครับที่ครูพูดย้ำๆไปตลอดเนี่ยมันก็จะ เป็นองค์ประกอบแปดตัวเดิมนะครับซึ่งเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยกับรูปแบบต่างๆได้เลยนะครับก็ขั้นตอนแรกก็มีการวางแผนการจัดองค์กรการจัดบุคลากรการกำกับดูแลการสื่อสารความร่วมมือและประสานงานการจัดสรรทรัพยากรการรายงานการประเมินเห็นไหมครับฟังบ่อยๆมันก็จะเข้าไปเองนะครับเรื่อง post care ครับผม วันนี้หน่วยที่สิบสามก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สิ่งที่นักศึกษาจะต้องรู้ให้รู้นะครับในหน่วยที่สิบสามเนี่ยก็คือนักศึกษาเนี่ยจะต้องบอกความหมายและความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ได้นะครับแล้วก็ต้องสามารถบอกรูปแบบของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้นะครับ สามารถอธิบายเกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กับการจัดการศึกษาโดยใช้ Post Care ได้นะครับในรูปแบบการพัฒนาตนเองการศึกษาเล่าเรียนและด้วยการฝึกอบรมได้อย่างถูกต้องนะครับ ครับ หน่วยที่สิบสามก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้นักศึกษารับชมหน่วยต่อไปก็คือหน่วยที่สิบสี่เลยนะครับ